สวัสดีค่ะ อิช์ค กัลยทรรศน์ ชูวงษ์นะคะ V1 ค่ะว่าตอนนี้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพ ก็เข้ารอบมาด้วยการออดิชั่นคลิปค่ะ
มาสมัครเพราะอะไร
ก็จริงๆแล้วอยากเป็นศิลปินอยู่แล้วค่ะ
มาครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ ก็พยายาม พยายามเต็มที่แล้วก็พอได้มันมันมันคุ้มตื่นเต้นมากๆ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ร้องไห้ตลอดเวลาเลยช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ ICH V1 ค่ะ
โชว์ป้ายด้วยโชว์ป้าย
กว่าจะได้มานะคะ ยากเข็นมากแล้วก็แบกความฝันเพื่อนๆอีกหนึ่งร้อยคนค่ะ
ไหนคะพกเครื่องรางของขลังอะไรมาหรือเปล่าวันนี้
ค่ะ พระ
มีมีไหมโชว์หน่อยได้ไหม
มีค่ะ จะตกใจนะคะ นี่ค่ะคือ อุ่นใจมาก ขอเก็บ
ครับ แล้วก็สำหรับความพิเศษของ True Academy Fantasia Season 6 นะครับ ก็คือจะเป็น Live 3D คือเป็น 3 มิติ คุณสามารถชมที่บ้านได้เลยนะครับ โดยการใส่แว่น 3 มิติ จะเห็นพวกเราในอะไรที่แปลกใหม่
ค่ะ น่าตื่นเต้นมากค่ะ ก็จะเห็นพวกเราแบบลึกเข้าไปค่ะ จะผ่านหัวคนดูแบบว่าเป็นละลอกละลอกแล้วก็จะถึงเวทีแล้วก็จะถึงตัวเราแล้วก็จะเห็นมือกลองต่างๆแล้วนะ ใช่
จริงๆ ใช่ ก็จะได้มีความรู้สึกมากขึ้น
เพิ่มอรรถรสในการชมแบบครั้งก่อนๆลืมครั้งก่อนๆไปได้เลยครับ
ใช่ไหมคะน้องคุณจันสอน
ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า